ทุกชีวิตถ้าเลือกเกิดได้ ทุกคนก็อยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ อยากมีบ้านหลังโตๆเกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย แต่ในความเป็นจริง คนเราไม่สามารถที่จะเลือกเกิดได้ ดังเช่นชีวิตของคุณป้ามาลีและคุณตาพิชิตค่ะ ทั้งสองประทังชีวิตด้วยเบี้ยเลี้ยงคนชรา และการเก็บขวดพลาสติกขาย เดี๋ยวเราไปดูความเป็นอยู่ของคุณตาและคุณยายกันค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเมย์ก็อยู่กับคุณยายมาลีนะคะ แล้วก็คุณตาพิชิตประยูรค่ะ คุณยายค่ะปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
63
63 ปีแล้วคุณตาล่ะคะ
63 เต็ม
70 73
73 คุณยายคะเมื่อก่อนทำอาชีพอะไรคะ
ทำประมง
ทำประมง
ลากอวนใจเล่
แล้วคุณตาก็เหมือนกันก็คือเป็นประกอบอาชีพประมงเหมือนกันใช่ไหมคะ
ประมง
อ๋อแล้วก็เมื่อกี้ได้ฟังเรื่องราวของคุณยายนะคะ คุณยายได้รับประสบอุบัติเหตุนะคะ คุณยายเล่าเหตุการณ์หน่อยได้ไหมคะว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
ขึ้นรถเครื่องข้ามนุ่นมาบ้าน
อ๋อก็คือคำค่ะ
ซึ่งคนขับรถเครื่องเขาหูก็ไม่ได้ยิน รถนูบีบใจแล้วรถข้ามมาอยู่
ค่ะ
ข้าวกลางนู้นกับรถนูชนเลยรถนูก็มาตรง
อ๋อเดี๋ยวเมื่อลูกประจำตัวตอนเนี้ยค่ะ คือ
เบาหวาน
บอกว่าอย่างเดียว
ความดัน
ความดัน
ไขมัน
อ๋อ
สามอย่าง
สามอย่าง แล้วก็ตอนนี้คุณยายเดินก็คือไม่ได้ปกติเหมือนเดิมแล้วนะคะ เนื่องจากประสบอุบัติเหตุด้วย แล้วก็มีในส่วนของโรคเบาหวานจนตอนนี้ก็คือเราต้องใช้ไม้เท้า
สายที่ตา
คุณตาวิชิตขาตอนนี้ตาทำอะไรอยู่คะทุกวัน
ออกทะเล
ออกทะเลก็คือยังอยู่ในอาชีพประมง
อาชีพประมง
ออกไม่ได้เลยแต่ว่าเขา
อ๋อ ตอนนี้ออกไม่ได้แล้ว เพราะว่าตาเป็นโรคหอบใช่ไหมคะ
ออก
แล้วก็ออกทะเลแล้วมีเก็บของเก่า
เก็บของเก่าเก่าได้
ปกติแล้วไปเก็บละแวกไหนคะตา
ริมใจเลย
นี่ จังใหญ่ดิหน้าบ้านเกี่ยวเก็บ
หน้าบ้าน
อ๋อหน้าบ้านเลยก็คือ
เวลาคืนนี้คืนสัตว์กันมันเก็บไปนั่นนะ
เราก็จะเก็บตรงนั้นใช่ไหมคะนะคะ เรียกได้ว่าเป็นการอนุรักษ์แล้วก็ดูแลธรรมชาติด้วย เพราะว่าตาจะเก็บพวกขวดพลาสติกหรือว่า
เชือกแล้วนะ
ของใหญ่พวกเชือกใช่ไหมคะ อันนี้เก็บเอาไปขายใช่ไหมคะตา
เอามาขาย
แล้วจะมีรถมารับ ที่บ้านเหรอคะ
มาซื้อที่บ้าน
อ๋อมาซื้อที่บ้าน ต่อครั้งเราเก็บได้เยอะไหมคะ
เขาวันหนึ่งตักซอกตักใส่ซอกตักซอกนะสมกันไว้นู่นไว้แล้วได้ซอบตัวพอขายสักที
แบบว่ามันเก็บ ซุ้มไว้หลายๆวัน
อ๋อ
แต่ว่าเกินเยอะมันก็จัดเข้ามามากก็
ต้องซอบสักโลได้ซอบ
ค่ะ
เก็บได้มาก
อ๋อแล้วปกติตอนนี้อาศัยอยู่สองคนตายายเหรอคะ อ๋อมีลูกมีหลาน
ร้านเงินมันอยู่ที่สุขรามังงานได้มังลูก
ตากับยายก็อยู่กันสองคน
อยู่กับลูกคน
ไม่บายเลยเขาก็มาดูแลเขาก็มาคว้า
แล้ววันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่ตั้งใจกลการของเรายกทัพแล้วก็
ดีใจ
ว่า
<laughs> ดีใจมากๆ
มาหามาเยี่ยม มีอะไรจะพูดไหมคะยายว่าความรู้สึกวันนี้ของการเป็นผู้รับนี่หนูรู้เลยว่ามองตายาย ทุกคนก็จะรู้ว่ามันปลื้มปริ่มใช่ไหมคะมันไม่รู้จะอธิบายยังไง เนาะมัน หนูเองหนูยังพูดไม่ถูกเลยแต่มีความรู้สึกว่า ทุกคนที่มาในวันนี้ค่ะคือมันมาด้วยใจจริงๆทุกคนมาด้วยพลังแห่งการให้ที่มันสูงเยอะมากๆก็อยากให้
ไม่คิดไว้มาถึง
<laughs> นะคะก็อยากให้คุณตาคุณยายนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะและเดี๋ยวเรามาดูมุมมองของการเป็นผู้ให้คนนี้กันบ้างนะคะและนี่ก็คือคุณอุศนีลีสุรวณิชนะคะกรรมการบริหารบริษัทตั้งใจกลการเดี๋ยววันนี้มาฟังกันว่าความรู้สึกที่ได้มาเจอแล้วก็ได้รับรู้ถึงเรื่องราวของคุณตาคุณยาย
ดีใจ
จากการที่ว่าได้คุยกับทีมงานนะคะ ก็รู้ว่าทางคุณตาคุณยายท่านมีปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่ แล้วก็ได้รับเงินสนับสนุนจากทางภาครัฐอยู่ในเรื่องของ
เบี้ยเลี้ยงคนชราใช่
เบี้ยเลี้ยง โดยที่ว่า ด้วยลักษณะของ ความเป็นอยู่ที่ไม่สบายนัก แต่คุณตาคุณยายก็ยังมี ความรับผิดชอบขณะที่ว่าเขามีปัญหาด้านสุขภาพเขายังมีความรับผิดชอบที่สูงขนาดนี้ ก็เลยอยากจะมาเยี่ยม เพราะว่าดูแล้วเขาเป็นคนดีคนหนึ่งในสังคม ในเรื่องของการรับผิดชอบต่อสังคม ก็คือคุณตาเขา เก็บพลาสติกที่ทะเลนะคะ เพื่อมา เป็นอาชีพจริงๆเขาบอกว่าเป็นอาชีพเพื่อยังชีพของตัวเอง โดยที่ว่า ตัวเองก็มีปัญหาสุขภาพอยู่ แต่ยังทำหน้าที่ของตัวเองในเรื่องของการทำมาหากินเลี้ยงตัวเอง
ค่ะ
ตรงนี้เป็นสิ่งที่น่ายกย่องนะคะ เป็นตัวอย่างให้กับคนรุ่นหลังได้ เราในนามตั้งใจกลการขอสนับสนุนให้กำลังใจคนดีค่ะ นะคะ ให้กำลังใจคนดีที่จะลุกขึ้นมา ช่วยตัวเองได้มากขึ้น เพราะว่ากำลังใจคือสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรายืนหยัด ทำให้เราไปต่อได้อย่างมีความสุขนะคะในนามของ ตั้งใจกลการดีใจค่ะ ที่ได้มีส่วนเล็กๆในการช่วย ให้กำลังใจนะคะ ให้กำลังใจทั้งคุณตาคุณยายในการที่ว่าอยู่ในสังคมด้วยความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่ก็เป็นความรู้สึกนะคะทั้งผู้ให้และผู้รับ วันนี้มันล้นจริงๆค่ะคือเราไม่รู้จะอธิบายกันหนูว่ายังไงแต่ว่าความรู้สึกที่ได้มานั่งทั้งสองท่านนะคะมาสัมภาษณ์มาคุยกันวันนี้คุณยายคุณตาน่ารักมากๆรวมถึงผู้ให้ของเราที่ใจแบบว่าล้นเหลือจริงๆนะคะ
อย่าร้องไห้ <laughs>
และเดี๋ยวเราจะให้คุณตานะคะ พาไปดูที่พักอาศัยของตากับยายนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุด ในครัวใช่ไหมคะ ตรงนี้จะประกอบอาหารกันตรงนี้ใช่ไหมคะตา อ๋อ ตรงนี้
เวลาฝนตกมาก็มาทำเอง
อ๋อ แล้วปกติก็คือเราทำด้านล่าง อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ เวลาฝนตกตาบอกว่าตากับยายก็จะมาทำกับข้าวแล้วก็ทานข้าวกันที่นี่นะคะ แต่ถ้าวันไหนฝนหยุดก็คือจะมีด้านล่าง ก็คือจะเป็นห้องครัวอยู่เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดห้องอาหารเล็กๆนี้นะคะ นี่เดี๋ยวเราจะไปดูห้องนอนของคุณตาคุณยายกันนะคะ เป็นไงคะยายที่นอนผ้าปูที่นอนสีสวยไหมคะ
หมายสวย สวย
ถูกใจหรือเปล่า
ถูกใจที่สุด
นี่ สีเขียวๆฟ้าๆนะคะ เย็นเย็นตาดีนะคะ ตาชอบไหมคะ <laughs> คืนนี้ต้องนอนกอดยายแล้วแหละหนูว่า <laughs> นะคะตัวนี้ก็จะเป็นที่พักพิงอิงไหลของตาและยายนะคะ
พอตีนั่ง
ค่ะ เดี๋ยวให้ตากับยายนะคะฝาก
ซ่อมต่าง
ถึงคนที่กำลังท้อแท้
อ่า
เพราะว่ามันอยู่ใกล้ติดทะเล
ฝากถึง คนที่หมดหวังวันนี้แบบมันท้อซะเหลือเกินนะคะ
ใจมาก
เดี๋ยวช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยฝากมุมมองแง่คิดดีๆ
เราซ้อม
ค่ะ
แต่คนนุ่มสาวแต่น้องเราซ้อมแต่ส่วนใหญ่ก็ว่านาตา
ให้ต้องต่อให้ทำสู้ต่อไป
ให้สู้กันต่อไปใช่ไหมคะยาย
ทำเป้าละ
ตาล่ะคะ
แต่ว่าหวาได้มา
โอ้ชีวิตเราเนี่ยต้องสู้กันนู่นต้องสุดยัดลมหายใจนู่นต้องว่าต้องหยุดกันทำงาน
คนมาแข่งนู่นน่ะ
ต้องอย่าท้อเรื่องงานต้องทำเรื่อยๆเมื่อถ้าทำไม่ได้เราวันนั้นเราหยุดเนี่ยไปทำลาวเราก็บายบายเนี่ย
เหนื่อยก็พักก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยสู้กันใหม่ใช่ไหมคะ
เหนื่อยบางคน ไม่ทำไม่ละ
และนี่ก็คือเป็นเคล็ดลับเป็นกำลังใจที่ทำให้ตากับยายนะคะ
อันนี้ก็มาเป็นแต่เราไม่ปลาปนา
ใช้ชีวิตทุกวันนี้ด้วยสติด้วยความที่
มันคน อยู่มากเลย
ใจเย็นเหนื่อยก็พักนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่ เรามาสู้กันใหม่
เหมือนไหม
เตรียมหมดแล้วนะแข่ง
รู้ได้เลยนะคะว่าทั้งสองท่านอยู่กันด้วยความรักความเข้าใจเป็นกำลังใจให้กันและกัน
แกว่าปีเดียวนี่ 63 ปี